ท่านผู้ชมเคยรับประทานขนมจีนต้มยำกุ้งไหมครับ ที่เมืองไทยอาจจะไม่มี แต่ว่าที่เมืองจีนนั้นนิยมกันมาก ถือเป็นส่วนผสมที่ลงตัว แต่ต้องเป็นรสชาติไทยแท้ๆ แต่กว่าจะได้สูตรนี้เจ้าของร้าน Bird and Buffalo หรือนกเอี้ยงกับควายบอกว่าไม่ใช่เรื่องง่ายในการทำธุรกิจร้านอาหารไทยในจีน ติดตามรายงานของคุณโบสุวัตราครับ
ตอนนี้ได้ขึ้นอันดับหนึ่งโพลร้านอาหารในเขตนี้ด้วยค่ะ เขาอยู่กับเราเขาไม่พอใจนิดนึงเขาก็บ๊ายบายคนจีนรับรสชาติไทยได้ดีกว่าที่เชอรี่คิด ประหลาดใจมากเลย คนจีนมีวิธีกินต้มยำกุ้งใหม่ที่คนไทยไม่รู้แน่นอน แล้วเขาสั่งกันทุกโต๊ะเลยนะ เชอรี่สุขุมานตู้ค่ะ เป็นเจ้าของร้านอาหารไทยในปักกิ่ง Bird and Buffalo ค่ะ นกเอี้ยงกับควายก็เหมือนความสัมพันธ์ของทุกคนในร้านเราที่พึ่งพาอาศัยกัน ความจริงคุณแม่เชอรี่เปิดร้านอาหารที่ไทยนานมากเลย เป็นสิบกว่ายี่สิบปีเลยค่ะ ก็ค่อนข้างคุ้นเคยกับธุรกิจร้านอาหาร เชอรี่สังเกตว่าอาหารไทยเป็นที่นิยมมากในจีน ก็เลยคิดจะเปิดเพื่อที่จะให้คนจีนได้ทานอาหารไทยที่รสชาติแบบไทยแท้จริงๆค่ะ ปักกิ่งอะเนาะเป็นเมืองหลวงของจีน ทุกอย่างคือมีเงื่อนไขกฎระเบียบ เยอะมาก ความยากเนี่ยจะเริ่มต้นตั้งแต่เซ็นเช่าร้านเลยค่ะ ด้วยความที่เราเป็นต่างชาติจะดำเนินการไม่ไม่ค่อยเหมือนคนจีน จะค่อนข้างยุ่งยากกว่าสำหรับส่วนการตกแต่งเนี่ยเราก็จ้างบริษัทตกแต่ง มาไงไปไงไม่รู้เขาทิ้งงานเฉยเลย ปัญหาก็เริ่มจากตรงนั้น แล้วก็ จะมีปัญหาเรื่องเพราะว่าด้วยความที่ช่วงนี้มีโควิด เชอรี่หาพนักงานจากไทยเข้ามายากมาก เชอรี่ต้องหาได้เฉพาะแค่คนที่อยู่ในจีนแล้วค่ะ สมมติถ้าเป็นร้านอาหารจีน พวกเครื่องปรุงเขาเขาสั่งปุ๊บเขาก็มาได้เลย แต่ของเชอรี่ก็ต้องมีเวลาบางบางอย่างมาจากสิบสองปันนา บางอย่างมาจากยูนานภาคใต้ของจีนอะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วก็พวกผักเชอรี่ซื้อผักไทยในราคาสูงมาก เพราะว่าไม่ใช่ทุก ทุกร้านขายผักจะมีผักที่เราใช้อย่างใบตอง ตะไคร้ขิงข่าพริกไทย หอมเล็กอะไรอย่างเงี้ย ก็จะมีปัญหาพวกนี้ที่เชอรี่ว่าเป็นปัญหาใหญ่ ก็เข้าซองก็ น้ำปลายัง มีแล้วค่ะ ตัวเชอรี่เองอะมาทำงานที่ร้านทุกวันไม่มีวันหยุดตั้งแต่ร้านเปิดจนร้านปิด ช่วงแรกๆที่เปิดร้านขายได้น้อยมากเลยวันละ สองสามพันหยวน แต่ว่าเชอรี่ก็ต้องอยู่ที่ร้านจนถึงตีสองตีสามเพราะเหมือนเป็นช่วงที่เราปรับต้องจัดการปัญหาหลายอย่างที่ไม่มีใครทำแทนเราได้ พอค่ะทั้งเรื่องร่างกายจิตใจแล้วก็ความคิดตอนนี้เชอรี่เป็นเจ้าของร้านอาหารไทยที่เป็นคนไทย หนึ่งเดียวเลยตอนแรกๆเชอรี่ก็คิดว่ามีพี่ตั้งหลายคนที่เก่งกว่าเชอรี่ตั้งเยอะมีเงินเยอะกว่าเชอรี่มีประสบการณ์เยอะกว่าเชอรี่ แต่เขาก็ไม่ได้ทำเอง แต่พอทำไปทำไปเชอรี่ถึงได้รู้ว่า เออเขามีเหตุผลของเขา มันไม่ได้ง่ายเลยค่ะทุกอย่างเหมือนเราต้องเอาตัวเราเองเข้าไปแล้วด้วยความที่เราเป็นคนไทยเป็นผู้หญิงด้วยแล้วก็ถ้าจะเปรียบเทียบกับในวงการที่ชี่ทำงานอยู่จริงๆก็ถือว่าอายุน้อยคนอื่นจะ underestimate เราก่อนเลยนะแล้วเราก็ต้องเอาเราที่เป็นเราแบบเนี้ยชนกับ ทุกคนที่เขามีความคิดคือตีชู่เราอยู่แล้วอะ การเป็นเถ้าแก่ของเชอรี่เชอรี่ไม่เคยคิดเลยว่าเชอรี่เป็นเถ้าแก่นะคุณเป็นลูกน้องคุณมาทำงานให้ฉันฉันจ่ายเงินเดือนคุณ เชอรี่กลับรู้สึกว่าเราช่วยกันมากกว่าก็เหมือนชื่อร้านเลยเบิร์ดกับบัฟฟาโลใช่ไหมคะถ้าไม่มีเขาให้เชอรี่เก่งขนาดไหนร้านนี้ก็เปิดไม่ได้เชอรี่พยายามทำงานเหมือนพนักงานนะเพราะเชอรี่รู้สึกว่าถ้าสมมติเชอรี่เรียกเขามานั่งด้วยกันอย่างเงี้ยถามเขาเป็นไงมั่งเขาเออทุกอย่างดีโอเค แต่ถ้าสมมติว่าเชอรี่ยืนล้างกุ้งปอกกุ้งเขาผัดผัดผักข้างๆเราได้คุยกันจริงๆมากกว่านั้นว่าอ๋อชีวิตเขาเป็นยังไงครอบครัวเขามีใครเขามีภาระอะไรเขามีความสุขกับมันไหมถ้าไม่มีเนี่ยมีอะไรที่เชอรี่จะแก้ไขได้โดยยุคสมัยที่เปลี่ยนไปทุกคนหางานได้แค่ในมือถือเขาอยู่กับเราเขาไม่พอใจนิดนึงเขาก็บ๊ายบาย ทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างผู้ว่าจ้างกับลูกจ้างอาจจะเปลี่ยนไปเราก็ต้องปรึกษากันมากขึ้น ความจริงร้านเชอรี่ผลตอบรับดีพอสมควรเลยค่ะพี่ ตอนนี้ได้ขึ้นอันดับหนึ่งโพลร้านอาหารในเขตนี้ด้วยค่ะ คนจีนรับรสชาติไทยได้ดีกว่าที่เชอรี่คิด ตอนแรกที่มีความตั้งใจว่าเออเราทำรสไทยเลยเราไม่ปรับ ก็ยังมีความกังวลอยู่ว่าเขาจะ กินได้ไหม เขาจะชอบไหม แต่ความจริงแล้วเขาชอบค่ะ ประหลาดใจมากเลย คนจีนมีวิธีกินต้มยำกุ้งใหม่ที่คนไทยไม่รู้แน่นอน แล้วเขาสั่งกันทุกโต๊ะเลยนะ คือเอาขนมจีนใส่เข้าไปในต้มยำกุ้ง ใช่ เป็นขนมจีนต้มยำกุ้ง
เหมือนกับก๋วยเตี๋ยวอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ค่ะเชอรี่จะพยายามคุยกับลูกค้าทุกโต๊ะเลย ถ้าทำได้ ถ้าไม่ยุ่งจนเกินไป สมมติว่าเขากินส้มตำถามเขาเผ็ดไหม เขาบอก เผ็ดเชอรี่ก็จะบอกว่าอันเนี้ยพริกเม็ดนึงนะ ที่ไทยอะเด็กๆกินพริกเม็ดนึง พอขึ้นมัธยมสองเม็ดขึ้นมหาลัยสามเม็ดเหมือนเราได้คุยเรื่องความเป็นไทยให้เขาฟังแล้วก็เขาก็ชอบ บางทีคนจีนเขาก็คิดถึงประเทศไทยเขาก็แค่อยากมาด้วยความรู้สึกว่าเขามาที่เนี่ยไม่เหมือนเขาไปกินข้าวร้านอื่น
好吃，非常好吃。
อร่อย
泰语好吃的意思。อร่อยค่ะ อร่อยค่ะ อร่อยค่ะ对อร่อยค่ะ
เขาก็ชอบนะเวลาที่เออพนักงานคนไทยมาสั่งอาหารแล้วคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่อง เป็นความรู้สึกแบบนั้นนะคะที่แบบชี้ชี้กันว่าเอ้ยยังไง ถึงเขาจะคุยกันแบบ สื่อสารกันไม่ค่อยดีแต่ว่าเขารู้สึกสนุก อันเนี้ยคือเสน่ห์ของร้านเรา
เป็นบรรยากาศที่เหมือนเวลาเขาไปเมืองไทยจริง
ใช่ ใช่ค่ะเป็นอันนี้เป็นเสน่ห์ที่เขารู้สึกเออสนุกที่ได้มาลองอะไรแปลกใหม่กว่าที่เขาไปทุกวัน
ๆในขณะเดียวกันเชอรี่ทำการตลาดกับทางร้านด้วยไหมทำกับแพลตฟอร์มออนไลน์
มีค่ะ
ทำกับอะไรบ้างคะ
เอ่อต้าจงเตี่ยนผิงค่ะเป็นแอปที่แนะนำร้านอาหารถือว่าใหญ่ที่สุดในจีนตอนนี้ค่ะสลิก็ใช้วิธีนี้ในการโฆษณาร้านเป็นหลัก แล้วก็มีบวกกับ โต่วอินเนาะโต่วอินแบบ TikToker ประมาณเนี้ยก็มาทาแล้วก็
อ๋ออินฟลูเอนเซอร์
ใช่อินฟลูเอนเซอร์ใช่ค่ะมาถ่ายเราบ้างอะไรบ้างก็ทำให้คนรู้จักเรามากขึ้นค่ะ
อร่อยมาก
空姐的妈妈还真漂亮。
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับค่ะ
สวัสดีค่ะ อาหารชุดนี้ของร้านเรานะคะ ชุดละ หนึ่งร้อยเก้าสิบแปดหยวนค่ะ
哎，这个一零三，这个สี่ห้าลูกอ่ะ
คุณแม่เห็นวันนี้ที่เชอรี่เขาเติบโตมีร้านอาหารแม่รู้สึกยังไง
ก็ดีใจนะคะ แล้วเราก็ดีใจด้วยที่ได้นำอาหารไทยประเทศไทยของเราอ่ะได้ข้ามมาอยู่ถึงปักกิ่งอะไรอย่างเงี้ย
ถือว่าเขาดูแลคนในร้านอาหารเป็นแบบทีมเวิร์กมากๆไม่ได้รู้สึกว่าแบบใครเป็นเจ้านายหรือใครเป็นลูกน้องเลยอ่ะหนูยังรู้สึกว่าเจ๊เป็น พี่สาวปกติคนนึงไม่ได้รู้สึกว่าแบบทำงานด้วยกันอยู่อะไรเงี้ยแบบ ก็เหมือนแค่มาทำกับข้าวด้วยกันซะมากกว่า ข้าวหมูย่างค่ะ แล้วก็ข้าวผัดสับปะรดค่ะผัดไทยค่ะต้มยำกุ้งค่ะสี่เมนูนี้คือ ทำ วันละ หลายหม้อหลายกระทะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ยูปิด้วยกาหลีจีค่ะ สวัสดีค่ะ
ทุกวันนี้แต่งงานกับแอนดี้มากี่ปี
หกปีแล้วค่ะ
และรวมเวลาที่เป็นแฟนกัน
แปดปีได้ค่ะ ความจริงคือคบกันมาปีกว่าแล้วก็แต่งงานกัน เชอรี่รู้จักกับแอนดี้ตอนที่เชอรี่เป็นแอร์ค่ะ ตอนนั้นแอนดี้เป็นผู้โดยสาร แล้วก็พอได้คุยกันไปคุยกันมา อ๋อเรามีเพื่อน เขาเป็นเพื่อนของเพื่อนเชอรี่ด้วย
ตอนนั้นมีความคิดไหมว่าเราจะมาเป็นสะใภ้คนจีน
ไม่มี ความจริงคือไม่ได้คิดถึงขั้นว่าจะแต่งงานหรือว่าไปอยู่ที่ไหนเลยด้วยซ้ำแต่ว่าเหมือนพอเราทำความรู้จักกันไปมากๆเข้ามากๆเข้าเชอรี่รู้สึกว่า อยู่ไหนก็ได้ที่มีเขาแบบอยากอยู่ด้วยกันทุกวัน
I remember there was one day I was in Malé, the capital of uh, Maldives. I asked her to, uh, to have a, have a cup of coffee with me in the hotel. She came. She was very, very beautiful. At that time, I know this is the lady I want to uh, spend the rest of uh, my time with.
อย่างที่มีคนชอบโพสต์ลงในโซเชียลว่าการได้สามีเป็นคนจีนอ่ะเขาจะดูแลเราดีเขาจะ
อื ม
take care คือสายเปย์อะไรอันนี้จริงป่ะ
จริง อันนี้จริงค่ะ ผู้ชายจีนด้วยความที่ตอนนี้เมืองจีนผู้ชายเยอะกว่าผู้หญิงเยอะเลยเนาะแล้วก็สำหรับครอบครัวคนจีนเขาจะมีลูกชายคนเดียว การไปขอสะใภ้เนี่ยเป็นเรื่องใหญ่มาก ผู้ชายนี่คือแค่เพื่อที่จะได้แต่งงานก็จะแบบทุ่มทั้งทุนทุ่มทั้งเวลาครอบครัวผู้ใหญ่ปู่ย่านาอาคือจะ ช่วยกันรวมเงินซื้อบ้านอะไรอย่างนี้เลยนะคะแล้วเวลาเขาจะจีบผู้หญิงก็ก็จะเป็นสายเปย์ทุ่มเท
As my wife, she supports me in every decision which I made. She communicates with me in a very, uh, sentimental way, which makes me very comfortable, especially when I'm in, uh, trouble. If, for example, if I have some difficulties in work, when I talk to her, maybe she, uh, she's not part of it, but she can always, she can always take me out of the, uh, problems. So I, I think, you know, as a couple, as a husband, as a fam-, as a family, it's very important, uh, how husband and wife talks. This is very, very important.
ตอนแรกที่แต่งงานกันวางแผนว่าจะมีลูกกี่คน
วางแผนว่าจะมีแค่คนเดียว ตอนนั้นวางแผนว่าจะมีแค่คนเดียวค่ะเพราะว่าเออชีวิตในปักกิ่งเมืองหลวงเนาะค่าใช้จ่ายสูงค่าครองชีพค่อนข้างสูงแต่ว่าตอนนี้มีสองคนแล้วค่ะ
แล้วรู้สึกว่าการที่เรามีลูกสองคนอะลำบากไหมในขณะที่คนจีนเองอะบางคนก็ต้องปฏิเสธว่าจะมีลูกคนที่สองก็รู้สึกว่าเป็นเรื่องยากมากกับสังคมที่แข่งขันในปักกิ่ง
การแข่งขันเยอะจริงๆค่ะ แต่ว่าส่วนตัวเชอรี่คิดว่าเราไม่ได้ต้องตามสังคมตามสมัยอะไรขนาดนั้น ลูกเชอรี่อาจจะไม่ต้องเก่งที่สุด ไม่ต้องดีเลิศที่สุด แต่เขาแค่เป็นเด็กที่มีความสุข มีมารยาท จิตใจดี มีมีจิตใจที่ดีเชอรี่ว่าพอแล้วสำหรับเชอรี่ตรงนี้ก็ไม่ได้ยากมาก เหมือนความจริงพอคนจีนอ่ะเขาเห็นเราเลี้ยงลูกแบบของเราแบบไทยที่ไม่ได้โอบมากก็ดีให้ช่วยเหลือตัวเองก็ดี ความจริงเขาก็ประทับใจนะคะ เหมือนลึกๆแล้วเขาก็รู้ว่าแบบเนี้ยคือดี แต่ด้วยความที่ครอบครัวคนจีนอะอย่างช่วงรุ่นเชอรี่รุ่นสามีเชอรี่เป็นลูกคนเดียวครอบครัวลูกคนเดียวครอบครัวลูกคนเดียวมาเจอกันแต่งงานมีหลานแค่คนเดียว เด็กคนนั้นก็จะเป็นศูนย์กลางของผู้ใหญ่หกคนเจ็ดคน มันก็ธรรมดาที่เขาจะเกิดความแบบปกป้องที่มัน overprotective นิดนึง
ในขณะที่สามีเองกับคุณแม่ของเราเขาเป็นยังไงบ้าง
ดีมาก ดีมากจนเชอรี่รู้สึกว่าเขาอะเป็นแม่ลูกกันเชอรี่อะเป็นเป็นแค่คนที่พาให้เขาสองคนมาเจอกัน แม่เชอรี่ดูแลแอนดี้ดีมากแอนดี้ก็ดูแลแม่เชอรี่ดีมากค่ะ ถือว่าเป็นจุดหนึ่งเลยที่เชอรี่รู้สึก grateful สำหรับการแต่งงานครั้งนี้ เหมือนมีคนมารักแม่เราเพิ่มอีกคนหนึ่ง
มองอนาคตตัวเองของการอยู่ในจีนจากวันนี้ห้าปีสิบปีหรือว่าจนกว่าลูกๆจะโตไว้ว่ายังไงคะ
ความจริงอะอยู่ปักกิ่ง ความเครียดสูง การแข่งขันสูง จังหวะชีวิตเร็วเชอรี่ก็คิดว่าถ้าลูกๆแบบโตหน่อยเรียนจบแล้วเชอรี่ก็เก็บเงินสักก้อนกลับไปอยู่ไทยกับแอนดี้ค่ะ
และแอนดี้เห็นด้วย
แอนดี้อยากอยู่ไทยมากความฝันของเราทั้งคู่คือ เก็บเงินแล้วกลับไปอยู่ไทย
บ๊ายบายแล้วสวัสดีค่ะกันเร็ว บ๊ายบาย
กันกันโชว์โชว์โชว์บ๊ายบายกันเร็วบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะพี่สวัสดีค่ะ พี่กูสั้น ขึ้นรถก็ยังไม่ง่ายเลยอ่ะบ๊ายบาย
บทสรุปของเรื่องนี้ก็คือคำยืนยันของสาวไทยที่บอกว่าหนุ่มจีนหากรักใครชอบใครจะมาสไตล์สายเปย์คือทุ่มสุดตัวแถมยังช่วยกันลงขันหากมั่นใจว่าเจอคนที่ใช่เสาร์หน้าจับจ้องมองจีนจะกลับมาพร้อมกับเรื่องราวของซอฟต์พาวเวอร์ซึ่งมีทั้งสาระสีสันและบันเทิงเริ่มตั้งแต่ สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีทางเนชั่นทีวี ยี่สิบสอง สวัสดีครับ